วาเลนไทน์ของคนเกิดวันศุกร์ครับได้ไพ่ The Sun 7ไม้เท้า King ดาบ เจ้าชายไม้เท้า5ไม้เท้าโอ้โห The Sun เนี่ยเป็นไพ่ความสุขเลยความรักกับบุคคลที่มีชื่อเสียงประสบความสำเร็จมีความสุขร่าเริงเฮฮานะครับเพราะฉะนั้นคนวันศุกร์ตอนนี้วันวาเลนไทน์ต้องบอกว่าคุณจะได้แต่สิ่งที่ดีๆหรือคุณมอบสิ่งที่ดีให้กับทุกคนการงานขยันนะบางคนนะครับคนโสดนี่ต้องบอกว่าพบรักในที่ทำงานครับพวก The Sun เนี่ยคนอายุน้อยแน่นอนเด็กฝึกงานหรือคนที่เรารักเราชอบพอหน้าตาดีด้วยนะครับพวก The Sun เนี่ยเขาเรียกว่าสวยหล่อดูดีเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ประสบความสำเร็จกับความรักกับคนดังสมหวังแต่งงานหรือใครบางคนก็เซอร์ไพรส์แหวนเพชรสักวงนะครับแล้วก็สิ่งที่ดีความโรแมนติกโอ้โหเพราะฉะนั้นพวก The Sun ขึ้นมาผมต้องบอกว่าวาเลนไทน์นี้คนวันศุกร์มีความสุขที่สุดคุณจะไปเซอร์ไพรส์ความรักคุณจะไปขอความรักคุณจะไปคนมีครอบครัวแล้วก็สร้างสีสันกับความรักเราไม่เก่าเลยมีความสุขมากขึ้นกว่าเดิมอีกเห็นไหมลูกหลานบริวารเป็นสักขีพยาบาล โอ้ยอาจารย์รีบพูดไปถึงไหนนะครับเขาเรียกว่าสักขีพยาน <laughs> นะครับเรียกว่าดีใจร่วมกับคนวันศุกร์เขาได้ไพ่ The Sun ไงก็เลยมีความผาสุกทุกอย่างการเงินการทองก็ดีจริงๆเลยนะครับ The Sun เนี่ยมีโชคมีลาภดวงดีประสบความสำเร็จค้าขายติดต่อซื้อสิ่งต่างๆเข้านะครับเข้าบ้านอุปกรณ์การทำงานสิ่งต่างซื้อรถป้ายแดงซื้อบ้านป้ายแดงซื้อโทรศัพท์โอ้โหเรียกว่า The Sun เนี่ยมีเงินเข้ามาตลอดและมีโชคมีลาภดวงดีนะครับซื้ออะไรก็มีโชคมีลาภเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ต้องบอกว่าคุณดวงดีจริงๆนะครับเรื่องของความรักไม่ว่าคนโสดคนครอบครัวนะครับได้ดีสุขภาพครับต้องบอกว่าแข็งแรงดูแลเอาใจใส่ตัวเองเป็นที่สุดใครบางคนก็มีความรู้สึกฉันจะวางโครงการทำศัลยกรรมความสวยความงามก็ได้ดีมากถ้าคนเจ็บป่วยก็ดีวันดีคืนนะครับต้องบอกว่าวันนี้วันศุกร์สมชื่อของคนนะครับวันศุกร์เลยนะครับเป็นวาเลนไทน์ที่มีความผาสุกนี่นะตามรูปมันมีเด็กนะระวังตั้งครรภ์นะระวังนะ <laughs> เตือนเฉยๆนะครับเพราะว่าจะมีเด็กมาเกิดนะครับใครที่อยากจะมีลูกก็สมหวังใครที่ยังไม่พร้อมก็ต้องป้องกันนะครับเพราะว่าวาเลนไทน์เนี่ยทุกอย่างถูกจองไว้หมดแล้วนะครับก็ความรักความสุขเป็นสิ่งที่สวยงามนะครับถุงยางก็ถูกจองไว้หมดแล้วเพราะว่าอะไรลงไทยรัฐโอ้โหมีลายอะไรต่างๆก็เรียกว่าขายดีที่สุดนะครับสถานที่ดังๆที่มีชื่อเสียงมีความผาสุกนี่แหละอย่างน้อยต้องมีคนวันศุกร์นะครับความรักเป็นสิ่งที่ใครๆก็เรียกว่าหลีกกันไม่พ้นเนาะนะครับโดยเฉพาะวันศุกร์วันแห่งแต่งงานวันแห่งวาเลนไทน์ที่ขอกันวันนี้แหละสดสดสดคุณสมหวังด้วยนะเพราะตามรูปมันเป็นรูปอะไรรูปแก้ผ้าว้ายแก้ผ้าแก้ผ้าอุ้ยเขิน นะครับต้องบอกว่าวาเลนไทน์นี้โชคดีที่สุดสำหรับคนที่มีความรักสำหรับคนโสดเนี่ยก็จะพบรักด้วยนะเพราะ แต่งตัวให้สวยแต่งให้ตัวให้หล่อวันนี้เราเน้นแต่เรื่องความรักของวาเลนไทน์แล้วกันนะครับ